สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Arise Crossover นะครับผม วันนี้นะครับมีอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมก็อย่างที่เห็นกันในตอนนี้เลยนะครับผมก็คือจะเป็นเกาะใหม่นะครับเป็นเกาะดราก้อนบอลนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับตอนเนี้ยมีอาวุธใหม่ล่าสุดทุกคนบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับก็คือจะเป็นดาบตัวนี้ครับก็คือแรงที่สุดนะครับเป็นระดับ Epic นั่นเองนะครับผมการโจมตีเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 311 T นะครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าไปถึง SS เนี่ยโอ้โห ระเบิดระเบ้อแน่นอนครับผมตึงๆแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมี rank ใหม่เข้ามานะครับเป็น rank N+ นั่นเองนะครับบอกเลยว่าก็ตึงเปี้ยเหมือนกันนะครับแต่อันเนี้ย ตัวบอสเนี่ยนะครับ ตัวเล็กนะครับจะอยู่ที่ 3.3 นะครับแต่ส่วนตัวใหญ่เนี่ยนะครับที่เราเห็นกันนะก็จะอยู่ที่ 1.17 QI นะครับซึ่งตีแล้วเนี่ยมันจะได้ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมจะตีให้ดูเลยละกันนะครับ บอกเลยว่าตึงอยู่นะตัวนี้ มันจะอยู่ที่ประมาณ 2 ไม่ก็ 4 QA นะครับซึ่งถือว่าโอเคเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะรอให้มันตายแป๊บนึงนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ตัว บอสในด่านนะครับใกล้ตายแล้วนะครับ มาดูกันนะครับตอนนี้ผมมี100พอดีเป๊ะนะครับลองดูก็ได้เท่าไหร่นะครับนี่ผมมีคูณ2ด้วยนะทุกคน ได้มา 1.58 โอ้โหก็ ไม่เยอะ <laughs> ไม่เยอะเท่าที่คิดเอาไว้นะครับตอนแรกนึกว่าเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอื่นกันบ้างนะครับว่าตัวอื่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะทุกคน โอเคครับทุกคนตัวต่อไปนะเป็นตัวชื่อสกายนะครับนี่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วน่าจะเซลล์ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ตัวเนี้ยนะครับก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับในดัชนีเนี่ยมันก็ใน index นะมันก็บอกอยู่ว่าเป็นตัวสุดท้ายนะมีเขาๆเนาะ ตัวนี้ได้เท่าไหร่นะครับ1ผม1นะ ได้มา อันนี้ผมลองเฉลี่ยแล้วนะครับน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ1 กว่า QA นะครับประมาณนี้ไหนเรามาลองตัวเล็กกันบ้างนะทุกคนตัวเล็กได้เท่าไหร่นะครับนี่ผม .88 นะ ตีมานะครับได้มาประมาณ20น่าจะ20นะครับ20ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีการ buff นะครับการ buff ตัวที่เป็นในนี่นะครับ ตัวที่เป็น Shadow เนี่ยนะครับตัวเงานะครับจะ buff ultimate พลัง ultimate เนี่ย 100% นะครับตอนนี้กำลัง buff อยู่นะครับผม ซึ่ง ตรงเนี้ยครับมันมีสิ่งที่แบบผมบอกเลยว่าโคตรจะดีเว้ยทุกคนก็คือว่า เดี๋ยวเรากลับไปในหน้าตรงนี้ก่อนนะครับผม ไปในด่านแรกก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกาะแรกกันแล้วนะครับผมตัวเนี้ยมีอะไรที่พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือการอัปเกรดนะครับตอนนี้การอัปเกรดอาวุธนะครับทั้งหลายนะครับ มันจะมีราคาที่เปลี่ยนไปนะครับเช่นตอนเนี้ยนะครับอาวุธผมเนี่ยอยู่ที่ 1B นะครับ เราต้องใช้ gem ทั้งหมด 1B นะครับก็คือ อาวุธ มีพลังโจมตีเท่าไหร่นะครับเราต้องเสียเงินตามนั้นนะครับ เช่นแบบถ้าสมมติอันเนี้ยตีเป็น QA นะครับเราก็ต้องเสียอย่างอันนี้ 7,800 นะทุกคน 7,800 ใช่ไหมอ้าวทำไมมัน50 ล้าน โอเคอันนี้ไม่มั่นใจนะครับแต่ไม่ชัวร์นะครับแต่ว่านั้นมัน1 ล้านพอดีนะผมก็เลยคิดไปเองนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่มั่นใจเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาบอกมันมาประมาณนี้นะครับทำไมอันนี้เป็น50 ล้านล่ะพี่หรือว่าเริ่มต้นได้50 ล้านเหรอ <laughs> คืออาวุธมันแค่นี้เองนะ damage 950นะแต่เริ่มที่50 ล้านอาจจะยังปรับปรุงไม่เสร็จหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะครับแต่ว่า ในที่อัปเดตเนี่ยเขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับโอเคถือว่าปล่อยผ่านแล้วกันนะครับมันไม่แน่ใจว่ามันอยู่ที่การบั๊กด้วยหรือเปล่านะเพราะว่า1อันเนี้ย 1B ก็ขึ้น 1B ปกตินะแต่ว่าอันนั้นไม่ปกตินะครับเป็น50 ล้านก็แปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นดาบเลเวลแรกๆนะครับ โอเคนะครับก็อีกอันนึงที่น่าสนใจในอัปเดตนี้นะครับก็คือการ enchant ครับทุกคนก็แต่ก่อนเนี่ยเราจะประสบปัญหากันคือผงไม่พอนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ณปัจจุบันนะครับก็เขาเปลี่ยนแล้วนะครับมีให้เลือก2ทางนะครับว่าถ้าคุณจ่ายด้วยอัญมณีปกติเนี่ยนะครับคุณก็ต้องใช้ ผงเหมือนปกตินะครับแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าคุณจ่ายด้วยตั๋วนะครับ คุณไม่ต้องใช้ผงเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องใช้ผงเลยนะครับคุณสามารถจ่ายด้วยตั๋วได้เลยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับจากที่ผมได้ดูอัปเดตมานะครับว่าเขาบอกว่าถ้าชำระด้วยตั๋ว ไม่ต้องใช้ผงอีกต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าผมเข้าใจถูกนะผมคิดว่าผมน่าจะเข้าใจถูกนะเพราะว่าแปลมาแบบนี้นะ เนี่ยเพราะมันเขียนว่าpaying with ticket นะครับ no more dust เนี่ยครับ มันก็คิดว่าน่าจะใช่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงที่น่าสนใจไปกว่านะครับก็คือ AFK นะครับรางวัลใหม่มาอีกแล้วแบบโอ้โหอัปเดตแบบบึ้มบั้มซัมโบมากตอนนี้ครับรางวัล AFK นะครับมีใหม่ทั้ง2ชิ้นนะครับก็คือเป็นตัว เป็นดาบคู่นะครับแต่มันเขียนว่า Twin Energy Blade ใช่ไหมนะครับแล้วก็เป็นตัว ไอผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมังกรนะแต่ผมไม่รู้มังกรอะไรนะครับตัวเนี้ยแต่อันเนี้ยผมคิดว่ามันอันเดิมปะ เหมือนจะเป็นอันเดิมเลยนะแต่ว่าเอากลับมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมไปดูกันนะไม่มั่นใจว่าชื่อเดียวกันหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าใช่อันเดิมหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่นะครับอันเดิมมันชื่อนี้นะครับแต่อันนั้นเป็น Twin Energy นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแต่มันคล้ายกันมากนะเอาจริง รูปทรงค่อนข้างคล้ายนะอันนี้เป็นหัวเดียวใช่ไหม นะครับแต่ว่าอันนู้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูอีกรอบนึงนะทุกคน อันเนี้ยนะครับ มันก็หัวเดียวอ๋อมันก็เหมือนกันนี่ <laughs> แล้วมันต่างกันตรงไหนนะครับ อาจจะต่างกันด้วยรูปลักษณ์แล้วก็เอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับ ก็ไม่มั่นใจนะ แต่ว่ามันเขาบอกว่าเป็นของใหม่นะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็น skin ใหม่นะครับ skin ใหม่ที่ออกมานะครับ skin อาวุธใหม่นั่นเองนะครับ ทุกคนก็ แปลกๆนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีการ ปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงเนี่ยเรื่องความเร็วในการคลิกนะครับ แล้วก็พวกเงาพวกอะไรต่างๆนานานะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ การออกจาก dungeon อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ได้ลบโค้ดหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ใช้ออกไปแล้วนะครับ ก็คือจะมีโค้ด beta โค้ดอัปเดต โค้ด อะไร config ก่อนแล้วก็โค้ด rune นะครับ อันเนี้ยคือใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ปัจจุบันนะ แต่ว่าเราก็จะมีโค้ดใหม่ที่ ใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือโค้ด ไอตัวน่าจะได้ G มั้ง rank G มั้งเดี๋ยวผมลองใส่เลยว่าผมยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าเขาเอากลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ผมยังไม่ได้ใส่เหมือนกันนะทุกคน ใส่ rank ตรงไหนเอ่ยเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม โอเคอ่ะดูว่าจะได้ rank G ไหมนะ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ มาแล้วครับ rank G กลับมาแล้วทุกคนนี่เบรุ G นะครับ เบรุกูดที่ผมมาอ่าน <laughs> ครับที่ผมมาอ่านด้วยนะครับ แล้วก็มี rank ใหม่อีกหนึ่งไม่ใช่ มีโค้ดใหม่อีกหนึ่งโค้ดนะครับ ก็คือ ticket นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ทั้ง2โค้ดเนี่ย เอาไปให้ในตัว คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ มันก็จะมีอันอื่นที่เปลี่ยนเนาะ ก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ตรงเนี้ย เอ้ยไม่ใช่พวก ไอคอนอะไรตรงเนี้ยครับ มันก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมลืมนะโทษทีทุกคนก็คือหมัดนะครับ เนี่ยการตีอย่างเงี้ย การคลิกมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าไวกว่าหรือช้ากว่านะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่า จะเร็วกว่านะ ความรู้สึกนะครับ รู้สึกว่ามันเร็วเร็วเท่าเดิมนะ เร็วเท่าตอนแรกก่อนปรับนะครับ เพราะว่า ก่อนอัปเดตเนี้ยผมรู้สึกว่ามันช้าช้าเหมือนปกติ ช้าแบบช้าเหมือนผมไม่ได้ซื้ออะไม่ได้ซื้อ pass อะนะครับ แต่เนี้ยรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นนะครับรู้สึกมันเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ประมาณนี้สำหรับอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ ใครถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ